สวัสดีครับผม สวัสดีเอฟซี พบพ้อกันอีกเช่นเคยครับ มื้อนี้ซาไก Channel พามาหาเห็ดปลวกนะครับ ได้ยินข่าวว่าเห็ดปลวกออกเนาะ ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งครับผม ว่าสิหมานบ่ นี่ครับ มาพ้อ กำลังมาพ้อครับเนี่ย บ่หลายครับ นิดหน่อย นิดหน่อยนะครับ ปากดังบ่ได้ครับผม น้อยเพิ่นสิมาเก็บนำเนาะ เอาครับ นี่ครับพี่น้องผม ระวัง ระวัง มันขี้เกือกินเนาะ นี่ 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 นี่
โอ้ย
มีแต่ฮอย
ใส่ถุงมือผัดบ่ถนัด
นี่เห็นบ่ มีแต่ฮอย มีแต่ฮอย มีแต่ฮอยขี้เกือกิน
เลื่อนพ้นอีกได้ไหม
อันนี้ก็
มื้อเช้านี้มาบ่เห็น เอาถุงมือก่อน ไปรถ รถเข้ามา
บัดเขาพ้อนะ คือพ้อหลาย แต่บัดเฮาพ้อคือน้อยๆ นะ
จังซี่หมู่เห็ด
เออ
หมดเท่านี้บ่
หาเบิ่งอีก เคลียร์เบิ่งอีกเด้อ หรือว่ามันกำลังพ่นบ่วะ นี่ นี่ เฮ้ย นี่ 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 ข้างหลังข่อย กูมันเกือบเหยียบวะ
โอ้ย ตาย
นี่ นี่ สองดอก นี่ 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 เออ เคลียร์ลงมา อย่าเคลียร์ อย่าเคลียร์แฮงหลาย เดี๋ยวเขาสิเห็น
ส่ำนั้นแล้ว
มีส่ำนี่เนาะ
มื้อเช้านี้ได้กินหอมๆ
นี่ครับ พ้ออีกแล้วครับ เด้ ออกบ่เป็นหมู่ตัวนี้
ออกมาดอก สองดอก
เส อยู่พี้อีกสองดอก เออ เอา ใส่กะต่า
นี่แหละ มื้อเช้าไปเก็บในนี้แหละ
นี่ครับผม ขี้เกือกินเบิดครับ นี่ เอาเก็บเลย
มันเฒ่าแล้ว มันเฒ่า
เออ เอา เออ บ่เอาดอก นี่บ่ที่เก็บหว่างเช้า
เก็บในนี้หมู่หนึ่ง เก็บในปลายไผ่หั่นหมู่หนึ่ง
อยู่ในปลายไผ่เห็นบ่ มีบ่
อันนั้นแตกเด้
เขามาก่อน
นี่แหละ เก็บมาในนี้
พ้อแต่หม่องน้อยๆ เนาะ ใส่ล่ะ โอ้ ดึงขึ้นดีๆ
มันดูมันยังอยู่
ข้างในแม่นบ่นั่น แนมเบิ่งดูล่ะ แม่นบ่ อยู่นี่มันบ่ออกโดนแล้วเนาะ เดี๋ยว อันนี้ครับ หลังจากที่หามานะครับ ได้หน่อยหนึ่งครับ เดี๋ยวไปต่ออีกดอนหนึ่งครับผม ว่าเห็ดปวกเฮาสิได้อีกบ่นะครับ รอติดตามครับผม เอาครับ เฮาก็มาอีกดอนหนึ่งเนาะ มาเบิ่งกันเลยครับว่ามื้อนี้เฮาสิได้เห็ดเมือแกงบ่ นี่ครับ มาบางหันได้เพิ่มอีก
เป็นเห็ดรวม แต่ว่า
มีหยัง เห็ดหยังนี่
อะไร
นี่เห็ดหยัง
ขี้กระเดือน
พุ้นก็แม่นบ่ นี่ เผิ้งหยัง
เห็ดเผิ้ง
เผิ้งแย้บ่ หรือเผิ้งหยัง
บ่แม่น เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งดำ
กินได้ติ
กินได้ มื้อเช้านี้เก็บไปแล้ว
บ่
กินแล้วบ่เป็นหยังเด้ล่ะ เห็ดเผิ้งขาว
บรรยากาศฝนตกรินๆ ครับผม เฮาก็มาหาเห็ด นี่เห็ดหำพาน
เออ บ่เอา
เออ เห็ดหำพาน บ่มีไผกินเนาะ นี่ครับ ขี้กระเดือนนี่แหละบ่
ขี้กระเดือน หลายแท้ๆ
ครับ เฮาก็มาหาอยู่ในป่าเพ็กครับ เอา นี่ครับ พ้ออีกแล้ว
สองดอก
เห็ดดินเนาะ
เห็ดเอาดิน
เออ นี่ครับ พ้อแต่เห็ดขี้กระเดือนเนาะ เห็ดไอ้นี่เฮาบ่กินนะครับ บางคนเพิ่นก็กิน เห็ดหยังน้อนี่ เห็ดเบื่อครับ เห็ดหยังน้อนี่ บ่เอา นี่ครับผม ก่อนสิกลับครับ มาพ้ออีกหน่อยหนึ่งครับผม
ว่ามันไม่ผลตัว หาเบิ่งดู
โอ้ ดอกน้อยๆ เนาะ ว่าสิเห็น แนมสิเห็น นี่นะ นั่นๆๆ อีกดอกหนึ่งน่ะ เออ
น้อย
ดอกก็น้อยโพดแหม มันก็ได้
เก็บมาแต่เถิงเขา
นี่ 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 ดอกหนึ่งเนาะ
ก็ได้วางเถิงถึงสองสามดอก
เธอ นี่แหม
ดึงเอาติละ
เออ หั่น มันดอกน้อยโพดแท้ มันแม่นเห็ดปวกเด้ โอ้ย เห็ดปวกอีหยังวะแนวนี้วะ
<laughs>
น้อยพิลึกเลย
พอได้อยู่ว่าสองดอกสามดอก เลยเลาะลงมาเบิ่ง
เอามือออก ครับ มื้อนี้ก็พอได้แล้วแลงอยู่ครับ มีทั้งเห็ดดินเนาะ เห็ดดินบ่นี่ มีทั้งเห็ดดิน เห็ดเผิ้ง แล้วก็เห็ดปวกครับผม นี่ครับ พอได้แล้วแลงครับ อ่อนใส่น้ำออเจาะ ก็ขอบบุญขอบคุณนะครับ ที่เข้ามารับชมเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามให้นำครับผม กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อสิไปให้เป็นกำลังใจให้เฮาได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ออกมา มื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ